สวัสดีกันด้วยนะครับ แบบคลิปนี้ผมจะมารีวิว เจ้ารถคันนี้นะครับ มันเป็นรถแมคโครอยู่แล้วนะครับ เป็นรถแมคโคร แต่เพื่อนๆทราบไหมว่ามันจะเป็นรุ่นไหนนะครับ รุ่นไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผม ปรับโฟกัสให้ดูนะครับ เป็นรุ่นไหน นี่นะครับ เป็นเจ้าแคทเนี่ยนะครับผม อ่า แคท อะไรเอ่ย เข้ามาดูใกล้ๆก่อน สามสองสาม ดี แอล นะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวผมหมุนให้ดูตามคอนเซปต์นะครับ หนึ่งรอบก่อน ขนาดก็ดูเอาตามมือผมเลยนะครับ มือก็ ปกติทั่วไปนะครับ มนุษย์ทั่วไป อ่า เนี่ยนะครับ ก็ เท่าหนึ่งอุ้งมือนะครับ ตัวนี้สเกลหนึ่งต่อ อ่า ร้อยห้าสิบนะครับ สเกลหนึ่งต่อร้อยห้าสิบ นะ เรามาดูว่าวัสดุมัน ทำจากอะไรนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แคทรุ่นนี้ ทำมาจากเหล็ก ทั้งก้อนอยู่แล้วนะครับ แต่จะมีอ c เซสซอรี่พวกนี้นะครับ ที่จะเป็น พลาสติกนะครับ เป็นพวก กระบงกระบอกไฮดรอลิกอย่างเงี้ย นะครับ แท็ก แท็กรุ่นนี้เป็นเหล็กนะครับผม หมุนได้รอบนะครับ นี่ หมุนได้รอบเลยนะครับ อ่า มัน ผมว่ามันไม่แตกต่างกับ เจ้าแคท อ่า สามสองศูนย์เท่าไหร่นะครับ จาก การ อ่า เทียบดูแล้วนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ อาจจะต่างกับความเป็นจริงครับตัวที่ ของจริงมันมันจะตัวนี้จะ แรงกว่าผมก็ จำไม่ได้ว่ามันมันแปลว่าอะไรนะครับโค้ดตัวนี้นะครับ เพราะมันจะมีความหมายของมันอยู่เนี่ยรบกวนครับถ้าใครรู้ก็ เม้นมาได้นะครับผมนะ เม้นมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเออมันหมายความว่าอะไรนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Cat นะครับอ่า นี่ก็ เอาโมเดลมาให้ดูนะครับ ขยับได้ทุกส่วนนะครับขยับได้หมดเลยนะครับใครที่ จะตัดสินใจซื้อรุ่นนี้อยู่ก็อ่ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ เอวก็หมุนได้นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กทั้งก้อนเลยนะครับอ่ามาดูบุ้งกีกัน เดี๋ยวผมให้ดูบุ้งกีนะครับ อ่าบุ้งกีก็จะไม่มีรอยทะลุนะครับ จะไม่มีการเจาะรูนะครับ แคทนี่ส่วนมากจะไม่เห็นการเจาะรูนะครับ แต่ผมจะสังเกตเห็นอ่า ไอรุ่น โคมัสุนะครับโคมัสุกับโกเบนี่จะเจาะรู นะครับ อ่าส่วนรายละเอียดนะครับนี่บุ้งกีนี่ก็ทำมาได้แบบ เหมือนเลยทีเดียวนะครับ นะ นะเหมือนของจริงเลยนะครับ ผมว่าเหมือนของจริงแทบทุกอย่างอ่ะก็ อ่า แท็กนี่ก็ตึงด้วยนะครับแท็กตึงนะครับเพราะมันจะมีตัวตึงแท็กอยู่ครับเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้ ก็จะมีสกรีนคำว่า Caterpillar นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับรายละเอียดครบถ้วนนะครับ รายละเอียดครบถ้วนเลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับเจ้า Cat สามสองสาม ดี L นะก็ ขอรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าใคร ตัดสินใจได้ก็ ชอบก็ จัดไปเลยนะครับ อ่า ก็ ฝากติดตามคลิป YouTube ผมด้วยนะครับก็ตัวนี้ก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องพลาด อ่า คลิปใหม่ๆที่ผมจะ หามานำเสนอนะครับ โมเดลใหม่ๆนะ ผม ก็แนะนำกันเข้ามาได้ด้วยนะครับ ว่าอยากดูตัวไหนนะครับ ให้ผมรีวิวตัวไหน ผมจะได้หาให้นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า สรรหาอยู่ <laughs> นะครับ โอเค ผมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เข้ามาดูกันว่าผมจะลงอะไรไปบ้างนะครับผม ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เรามีนัดกันนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมานำเสนอนะครับ อาจจะมี ถูกใจไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค เออ มีอีกเรื่องนึงครับ คลิป ไม่ใช่สิ อ่า ฝาก เข้าไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ อ่า ไปคุยกันตรงนั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้หรือว่าที่ซื้อตรงไหนที่ไหนก็ อ่า คุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ